กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย Teen ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำนุ่นพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ถนนบำรุงเมืองเขตพระนครค่ะ แอบได้ยินมานะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีร้านยาหอมนะคะ ที่อยู่คู่กับคนกรุงมากว่า แปดสิบ ปี เก่าแก่มากๆเลย เดี๋ยวตามน้ำนุ่นไปหากันเลยดีกว่าค่ะ ฟังชื่อยาหอมนะคะ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จักโดยเฉพาะวัยรุ่นปัจจุบันอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ายาหอมคืออะไร ตอนนี้ค่ะน้ำนุ่นมาอยู่ที่นี่เลยบำรุงชาติศาสนายาไทยหรือว่าบ้านหมอหวานนะคะ น้ำนุ่นจะพาคุณผู้ชมนะคะไปหาคำตอบว่าทำไมยาหอมถึงอยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นระยะเวลาช้านานแล้ว ตามมาเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะน้องนุ่น
สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังสนใจอะไรอยู่คะ
พอดีว่าวันนี้ค่ะน้ำนุ่นนะคะจะพาเพื่อนๆชาว TK Teen เนี่ยมาทำความรู้จักกับยาหอมค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนก็เลยมาเดินดูอะค่ะ
ก็ถือว่ามาถูกที่แล้วค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะก็คือเป็นบ้านหมอหวานนะคะหรือบำรุงชาติศาสนายาไทยซึ่งมีตำรับยาหอมที่เก่าแก่กว่าร้อยปีค่ะยาหอมเป็นยาทานนะคะ
อืม อ๋อพอจะเปิดเผยได้ไหมคะพอดีว่าวันนี้ไหนๆ TK Teen ของเราก็พาเพื่อนๆมาแล้วอยากเห็นนะคะ
เปิดเผยได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเราเองเราก็อยากที่จะให้วัยรุ่นนะคะได้รู้จักกับตัวยาสมัยก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความฉลาดของภูมิปัญญาของบรรพบุรุษค่ะ
ค่ะ
อย่างชะมดเช็ดนะคะที่เห็นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นไข่ไข่นะคะเห็นเหมือนสีเหมือนจาระบีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไข่ที่ขับออกจากผิวหนังของ ตัวชะมดนะคะชะมดนี่ก็คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วสมุนไพรตัวนี้เนี่ยค่ะมีสรรพคุณคือช่วยในการที่จะคงกลิ่นของสมุนไพรอื่นๆเนี่ยให้มันมีความคงทนมากขึ้นแล้วก็มีกลิ่นที่หอมต่อไปก็จะเป็นคูลิกานะคะตัวนี้เนี่ยมีราคาสูงมากมีสรรพคุณที่ช่วยในการขับเสมหะที่เรียกว่าเสลดหางวัวนะคะมักจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่คนไข้ที่หนักใกล้จะสิ้นใจเนี่ยจะมีเสมหะชนิดนี้พันคอทำให้ขาดใจนะคะตัวถัดไปนะคะจะเป็นหญ้าฝรั่นสรรพคุณเนี่ยในบรรดาสมุนไพรเครื่องเทศทุกชนิดเนี่ยถ้าจะถามว่าตัวไหนที่ช่วยในการบำรุงหัวใจได้ดีที่สุดก็ต้องยกให้หญ้าฝรั่น
อ๋อ ยาฝรั่ง
ค่ะตัวถัดมาเรียกว่าอัมพันทองนะคะ
อำพันทองชื่อไทยนะคะ
ค่ะ ชื่อไทยอัมพันทองเนี่ยเป็นเหมือนเป็นของเหลวที่
ค่ะ
ขับออกจากช่องท้องของปลาวาฬตัวผู้ภายหลังที่มีการผสมพันธุ์แล้วนะคะสรรพคุณเนี่ยช่วยในการบำรุงกำลัง
อืมค่ะ
ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะน้องนุ่นเห็ดนมเสือนะคะ
อืมนี่นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ เห็ดนมเสือเกิดจากเห็ดของน้ำนมเสือโคร่งสรรพคุณก็จะช่วยในการบำรุงกำลังแล้วก็ขับพวกเสมหะ ค่ะแก้เหนื่อยหอบอ่อนเพลียอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ทางด้านหน้าล่ะคะอันนี้คือตัวที่สกัดออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็เรียกเรียกว่าเป็นสี่ตำรับยาหอมมียาหอมสุรามฤตยาหอมอินทรโอสถยาหอมประจักษ์แล้วก็ยาหอมสว่างภพค่ะ
ค่ะ
ยาหอมสุรามฤตนะคะตำรับนี้ที่เห็นเป็นเม็ดกลมสีทองเนี่ยทานครั้งละหนึ่งเม็ดเวลาที่มีอาการใจสั่นนะคะเป็นเอ่อเป็นลมหมดสติแล้วก็ที่ดีที่สุดคือว่าช่วยบำรุงหัวใจหรืออย่างตำรับนี้เนี่ยมักจะแนะนำให้กับวัยรุ่นหรือคนทำงานทานคือยาหอมอินทรโอสถตำรับนี้เนี่ยนะคะจะมีสรรพคุณแก้เหนื่อยอ่อนเพลียหอบไอมีเสมหะแล้วก็ยาหอมประจักษ์ตำรับนี้จะเป็นยาที่ช่วยขับลมในลำไส้ในกระเพาะอาหารนะนะคะ
ค่ะ ได้เห็นตัวยาแล้วแล้วก็เห็นที่ออกมาแบบสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้พี่เอลองผสมให้น้ำนุ่นได้ลองได้ไหมคะ
ยินดีที่สุดเลย
โอ้ยตัวยาไหนดีคะพี่เอคะ
ก็อยากจะแนะนำเป็นยาหอมอินทรโอสถเนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นตัวยาที่เราไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยนะคะแต่แค่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร่างกายเออค่ะยังไม่ยังไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋าเนี่ยก็จะทานยาหอมตำรับที่ว่าเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อยากฟื้นฟู ค่ะ ปกติเนี่ยโดนฉีดยาโดนอะไรไม่เคยกลัวเลยแต่พอเห็นยาปั๊บมือสั่นเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อความสดชื่นนะคะ
เออนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวน้ำนุ่นจะพิสูจน์ให้ค่ะ อืม
อืม
ไม่ต้องทานน้ำตามเลยค่ะทานทานก็ดีค่ะพี่เอค่ะ
ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ขมแบบจนทานไม่ได้แต่จะเป็นขมจากตัวยาทำให้เรารู้สึกรู้สึกโอเค
ค่ะ
รู้สึกไม่ได้แย่กับความขมนี้
ค่ะ ค่ะ
โอเคมากเลยค่ะพี่
เยี่ยมมากเลยค่ะน้องนุ่น
นี่เก่งไหมคะ วันนี้เรามาอยู่ตรงขั้นตอนใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ ปรุงยาหอมนะคะคือหลังจากที่เราผ่านกระบวนการตั้งแต่บด ผงให้ละเอียดนะคะบดด้วยหินบดยาแล้วก็นำตัวยามาปรุงผสมรวมกัน
อืม
ปั้นเป็นก้อนนะคะแล้วก็ตากให้ให้แห้งแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายคือตอนจะพิมพ์เม็ดเนี่ยเราก็จะต้องเอายาที่ปรุงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมาแช่ในน้ำดอกไม้นะคะเพื่อให้ในเรื่องของต้องการกลิ่นสรรพคุณแล้วก็ทำให้ยาเนี่ยมันมีการเกาะตัวกันค่ะ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็ที่เห็นเป็นแท่งๆนี้นะคะเป็นแท่งทองเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นแม่พิมพ์หรือเป็นบล็อกพิมพ์นะคะในการพิมพ์เม็ดยาที่ที่ที่เมื่อสักครู่เห็นไปแล้วก็หลังจากที่เราเอายาเนี่ยอัดเม็ดลงไปในบล็อกแล้วเคาะออกมาทีละเม็ดเนี่ยก็จะปั้นด้วยมือเป็นเม็ดกลมๆนะคะนี่เห็นว่าจะใช้นิ้วนางนะคะในการที่จะ
ค่ะ อืม
หุ้มเม็ด ด้วยทองคำเปลวเนื่องจากว่ามันจะเป็นนิ้วที่ให้น้ำหนักที่เบาที่สุด
นิ้วนาง
ค่ะค่ะ เสร็จแล้วก็จะออพอทำเสร็จเราก็จะตากนะคะแต่เราจะไม่ไม่ไม่ตากแดดเราก็จะตากลมให้ผึ่งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แห้งๆแล้วก็จับตัวเป็น
ค่ะให้แห้ง ค่ะ
ก้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ขาพี่เอเป็นรุ่นที่สี่แล้วที่สืบทอดร้านหมอหวานใช่ไหมคะพี่เอได้มีการปรับเปลี่ยนตัวยาหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบันไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของตำรับยาเนี่ยเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเลยเพราะเราก็เชื่อว่าโดยตำรับยาที่วางมาเนี่ยก็มีสรรพคุณที่ดีมากอยู่แล้วนะคะแม้ว่าตัวยาบางตัวจะหายากมีราคาสูงเราก็ยังพยายามมีความพยายามอย่างมากที่จะคงตำรับเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ว่าการปรับตัวของหมอหวานในรุ่นที่ที่พี่เข้ามาสืบทอดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของวิธีการนำเสนอซึ่งเราเราเล่าถึงที่มาของตัวยาแต่ละตัวที่มีความหายากมีสรรพคุณที่เป็นเลิศกระบวนการปรุงที่มีความละเอียดพิถีพิถันแล้วก็เพื่อที่มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะปรับทัศนคติของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยให้
ค่ะ อืมค่ะ
มองยาหอมที่เปลี่ยนไปเห็นคุณค่าแล้วก็ยอมรับยาหอมเข้าไปไว้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านหรือยาสามัญติดตัวเหมือนที่คนสมัยก่อนเคยใช้ค่ะ
อืมค่ะ สิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานนะคะที่นับวันเนี่ยจะเลือนหายลงไปทุกทีนะคะได้ถูกฟื้นฟูและก็ชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนนะคะมองเรื่องของยาหอมเนี่ยเป็นเรื่องที่เชยเป็นเรื่องล้าสมัยเป็นเรื่องของคนรุ่นเก่าแต่น้ำนุ่นอยากให้มองอีกมุมนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยของเราที่พวกเราชาวไทยเนี่ยควรจะภาคภูมิใจและก็ช่วยกันรักษาเอาไว้นะคะและน้ำนุ่นเชื่อเลยค่ะว่ายาหอมเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งถ้าพวกเราวัยรุ่นไทยช่วยกันสนับสนุนค่ะ วันนี้นะคะน้ำนุ่นต้องขอขอบคุณนะคะร้านบำรุงชาติศาสนายาไทยหรือว่าร้านบ้านหมอหวานรวมไปถึงพี่เอ๊ะด้วยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของยาหอมกับน้ำนุ่นและก็เพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงนี้ค่ะถึงเวลาของคุณหมอสติเฟื่องแล้วนะคะไปกันเลยดีกว่ากับช่วง Book Therapy ค่ะ
นี่เธอเป็นแบบเราบ้างหรือเปล่าเบื่อมากเลยเวลาต้องนั่งรออะไรนานๆคิดอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเครียดกับเรื่องรอบๆตัวไปหมดน่ะ
อืมเราก็เป็นบ้างเหมือนกันนะเพราะเวลาที่ต้องรออะไรนานๆเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะบางทีเราก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีก็เครียดเหมือนกันแหละ
สวัสดีครับอ่าคลินิกคุณหมอสีเฟื่องเคลื่อนที่มาแล้วนะครับเรากำลังกังวลอะไรกันอยู่ครับ
กับเพื่อนผมคนนี้สิครับคุณหมอชอบนั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ยุ่งไปหมด
อืม อ่าแล้วเรามีวิธีแก้ไงบ้างครับ
ไม่มีหรอกค่ะคุณหมอ
อืมถ้าอย่างนั้นลองวิธีของหมอไหมครับนี่เลยครับอ่า นี่เลยครับ Happy Book ทฤษฎีแห่งความสุขของคุณอัครมุนีมาจากไทยครับผม
แล้วหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยเพื่อนผมได้ยังไงล่ะครับหมอ
อ่าช่วยได้แน่นอนครับเพราะหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องราวของทฤษฎีแห่งความสุขซึ่งมีรากฐานมาจากจิตวิทยาเชิงบวก แล้วก็เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับความสุขต่างๆและก็เล่าผ่านภาษาที่เสมือนเพื่อนที่หวังดีมาเล่าให้ฟังเองเลยล่ะครับ
มีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะอ่านแล้วหายเครียดเลยนะเนี่ย
แน่นอนครับอ่างั้นเล่มนี้หมอยกให้เลยนะครับเดี๋ยวคุณหมอต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะหมอมีคนไข้อีกเยอะต้องไปรักษาเลย ลาแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะว่าการเครียดที่เธอชอบคิดชอบกังวลน่ะแก้ได้ไม่ยากเลย
เราก็ว่างั้นแหละไว้วันหลังเราไปหาคลินิกคุณหมอสติเฟื่องกันบ้างเนาะ
อืม
หนังสือดีๆที่ช่วยคลายเครียดและให้กำลังใจ Happy Book ทฤษฎีแห่งความสุขของสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะครับ